Всем привет! อันนี้เป็นเนื้อหาที่ต่อจากเรื่องของการุกที่ 4 นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดกันถึงเวลาที่เราต้องการที่จะอยากได้อะไรนะคะ อยากให้เขาเอาอะไรมาให้เรา หรือว่าอยากจะขออะไรจากเขาเหมือนเป็นการขออนุญาตนะคะ เราจะต้องใช้คำไหน ถ้าสมมุติว่าเราจะสั่งให้เขาเอาอะไรมาให้เรานะคะ สมมุติว่าเขาอยู่ใกล้ปากกา เขาอยู่ใกล้ดินสอ เขาอยู่ใกล้โทรศัพท์อย่างเงี้ย เราจะให้เขาเอาสิ่งนั้นๆมาให้เรา เราก็ควรจะใช้คำว่า Дай หรือว่า Дайте นะคะ ที่มีความหมายว่าเอามาให้นะคะ แล้วบวกด้วยการุกที่ 4 ก็คือกรรมตรงนั่นเอง หรือว่าผู้ถูกกระทำนั่นเองนะคะ และอีกคำหนึ่งคือคำว่า Можно นะคะ อันนี้เป็นการเชิงขออนุญาตหน่อยนะ เหมือนแบบขออนุญาต ขอใช้อันนี้ได้ไหมนะคะ ตัวอย่างเช่น Дай ручку กับ Можно ручку ถ้า дай เนี่ยมันเหมือนการสั่งให้เขาเอามาให้เรานะคะ เอาปากกาให้หน่อย กับ Можно ручку นะคะ เป็นเหมือนแบบขอยืมปากกาหน่อยได้ไหม และ Дай учебник เอาหนังสือเรียนมาให้หน่อย Можно учебник ขอหนังสือเรียนหน่อยได้ไหม Дай твой телефон เอาโทรศัพท์ของเธอมาให้หน่อยสิ Можно твой телефон ขอยืมโทรศัพท์เธอหน่อยได้ไหม และเวลาที่เราต้องการที่จะเพิ่มความสุภาพมากขึ้นนะคะ เราก็ควรจะใช้คำว่า Пожалуйста. Можно твой телефон, пожалуйста? ขอยืมโทรศัพท์ของเธอหน่อยได้ไหม ได้โปรด ลองไปใช้กันดูนะคะ Пока!